แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
คนเราถ้าพอใจความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าทุกประเทศมีความคิดอันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข ความพอเพียงนี้อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง ฉะนั้นความพอเพียงนี้ก็แปลว่าความพอประมาณ และความมีเหตุผล พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อ 4 ธันวาคม 2541
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่วาง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตั้งอยู่เลขที่ 381 หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ มีนางพิมพ์ใจโนจ๊ะ เป็นผู้บริหารสถานศึกษา มีข้าราชการครูจำนวน 2 คน ครูศูนย์การเรียนรู้จำนวน 6 คน ครูอาสาสมัครพื้นที่สูงจำนวน 6 คน นักจัดการงานทั่วไปจำนวน 1 คน นักวิชาการเงินและบัญชีจำนวน 1 คน บรรณารักษ์จำนวน 1 คน และนักวิชาการศึกษาจำนวน 1 คน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่วาง มีการดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ สกร ระดับอำเภอแม่วาง สร้างโอกาสในการเรียนรู้ทางการศึกษา พัฒนารูปแบบการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ให้กับประชาชนทุกช่วงวัย สามารถดำรงชีวิตในสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีความสุข เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สถานศึกษาพอเพียง อัตลักษณ์ของผู้เรียน คนพอเพียง และได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการในปี 2556
เพื่อเป็นการสานต่อพระราชปณิธาน และเทิดพระเกียรติ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งสอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน และเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ พร้อมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ สร้างเครือข่ายความร่วมมือ เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับบุคคล ชุมชน และหน่วยงานอื่นในการพัฒนาให้เป็นบุคคลแห่งความพอเพียง ให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่วาง จึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ตามเกณฑ์การประเมินของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งประกอบด้วย 3 ด้าน 8 องค์ประกอบ ดังนี้
ด้านที่ 1 บุคลากร องค์ประกอบที่ 1 ผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้สร้างองค์ความรู้ด้วยการเข้าร่วมอบรมจากหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานภายนอก ศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อสั่งสมประสบการณ์ ให้มีความรู้และความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง และได้ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีพฤติกรรมที่สุจริต เรียบง่าย และมีคุณธรรม เป็นผู้ที่ครูและผู้เรียนสามารถยึดถือเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งในด้านความขยัน อดทน การเสียสละเพื่อส่วนรวม และการดำเนินชีวิตอย่างมีดุลยภาพ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีคุณภาพ โดยมีแนวทางดำเนินการพัฒนา หรือบูรณาการเนื้อหาสาระหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าไปในหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีทิศทางการดำเนินงานที่สอดคล้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และยึดถือเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านการบริหารงานทั่วไป ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงบประมาณ โดยให้
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นประเด็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน ทั้งผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นอกจากนี้ผู้บริหารได้ขยายผลโครงการเกษตรธรรมชาติ MOA ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สกรระดับอำเภอแม่วาง เพื่อเป็นต้นแบบการจัดการระบบอาหารสุขภาวะ ด้วยวิถีเกษตรธรรมชาติ เพื่อสร้างพลเมืองอาหารสู่การพัฒนาต้นแบบชุมชนอาหารสุขภาวะ หลักสูตรเกษตรธรรมชาติ MOA สู่ผู้เรียน และชุมชน โดยมีภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการ จนเป็นที่ยอมรับ และเป็นแหล่งศึกษาดูงานของผู้ที่สนใจของหน่วยงานต่างๆ ทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ โดยมีนวัตกรรมรูปแบบการบริหารสถานศึกษา แม่วางโมเดล ภายใต้การขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ TDCA ประกอบด้วย 4 ขั้นตอนดังนี้
M Management การบริหารสถานศึกษา 4 ด้านได้แก่ 1. การบริหารงานงบประมาณ 2. การบริหารวิชาการ 3. การบริหารงานทั่วไป 4. การบริหารงานบุคคล A Active Learning การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ E Enjoy เป้าหมายทุกคนดำรงอยู่อย่างมีความสุข W Willingness ความพึงพอใจในการบริหารจัดการสถานศึกษา A Accountability ความรับผิดชอบตามบทบาทหน้าที่ของตนเองในบริบทของเศรษฐกิจพอเพียง N Network การมีส่วนร่วมในการวางแผนจากภาคีเครือข่าย G Goodness ความดี คุณธรรม จริยธรรม จากการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้สถานศึกษา หน่วยงาน องค์กร ชุมชน ให้ความไว้วางใจ จนเป็นที่ยอมรับดังนี้ 1. สถานศึกษาส่งเสริม สนับสนุนการจัดกิจกรรม ในการพัฒนาชุมชน หมู่บ้านในชุมชน พื้นที่ตำบลทุ่งปี จนได้รับประกาศให้เป็น หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็น เป็นสุข ระดับจังหวัดประจำปี 2567 2. บริษัทซันสวีทจำกัดมหาชน ได้เข้ามาร่วมเป็นฐานการเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่วาง พร้อมทั้งสนับสนุนวิทยากรในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน หลักสูตรการปลูกข้าวโพดหวานทำให้เกิดแหล่งเรียนรู้ และมีวิทยากรแกนนำประจำแหล่งเรียนรู้
องค์ประกอบที่ 2 ครูและบุคลากร มีครูแกนนำที่มีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำไปสู่การพัฒนางานในหน้าที่จำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 100 คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาอบรมจากหน่วยงานต้นสังกัด ตลอดจนเชิญวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้ มีการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองจากสื่อต่างๆ อย่างต่อเนื่อง และศึกษาดูงานจากหน่วยงานหรือแหล่งเรียนรู้ที่มีการจัดกิจกรรม เกี่ยวกับการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียนได้ ทั้งในด้านพฤติกรรม ค่านิยม และคุณธรรม สร้างแรงบันดาลใจ และส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองในทุกมิติ มีการออกแบบการเรียนรู้โดยได้น้อมนำศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
2 3 4 3 4 ใช้สื่อการเรียนการสอนและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยการฝึกปฏิบัติจริง สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ดำเนินการวัดผลและประเมินผลตามสภาพจริง เน้นชิ้นงาน ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถถอดบทเรียน 2 3 4 3 4 ได้ในแต่ละกิจกรรม โดยได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ครูจัดทำคู่มือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จัดทำหน่วยการเรียนและแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 3 4 3 4 กับกิจกรรมการเรียนรู้ เกิดเป็นครูต้นแบบ การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ ในให้ครูได้รับรางวัลดังนี้ 1. นางสาวอำไพวรวิรัตน์ครูชำนาญการ ได้รับรางวัลเกียรติยศวันครูประจำปีพุทธศักราช 2566 2. นาง Patcharin Jaimai ครูศูนย์การเรียนรู้ ได้รับรางวัลเกียรติยศวันครูประจำปีพุทธศักราช 2566
องค์ประกอบที่ 3 ผู้เรียน มีผู้เรียนแกนนำที่มีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากกิจกรรมการเรียนรู้ ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้จำนวน 32 คน และได้ขยายผลสู่ผู้เรียนทั้งหมดจำนวน 811 คน ส่งผลให้ผู้เรียนทุกคน ตระหนักในความสำคัญและเห็นคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตร และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการส่งเสริมการอ่านเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการค่ายลูกเสือเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้านอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการขับเคลื่อนกิจกรรม ส่งผลให้ผู้เรียนแกนนำมีความรู้ความเข้าใจ สามารถถอดองค์ความรู้และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง2เงื่อนไข 3 หลักการ สมดุล 4 มิติ ประกอบกับศาสตร์การพัฒนาหลัก3ศาสตร์ และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิต เกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง 4 ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ 1. ฐานการเรียนรู้ ยิ้มสวยอิ่มรวย การปลูกข้าวโพดหวาน 2. ฐานการเรียนรู้ขยะลดโรค 3. ฐานการเรียนรู้อาหารบนดินกินได้ทั้งปี
และ 4. ฐานการเรียนรู้ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ทำให้ได้รับการยกย่องและได้รับรางวัลดังนี้ 1. เด็กชายโดน ภูมาใส ได้รับรางวัลชมเชยการประกวดแข่งขัน กิจกรรมคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษา จากสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือ ประจำปี พ.ศ. 2566 2. เด็กชายสุรศักดิ์ สาวโพ ได้รับรางวัลชมเชยการประกวดแข่งขันกิจกรรมคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษา จากสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือ ประจำปี พ.ศ. 2566 3. เด็กชายภูตะวัน โภคีจรดล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดวาดภาพส่งเสริมวัฒนธรรมความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น ครั้งที่ 18 ประจำปี พ.ศ. 2567 4. เด็กชายสุรศักดิ์ สาวโพ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดวาดภาพส่งเสริมวัฒนธรรมความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น ครั้งที่ 18 ประจำปี พ.ศ. 2567 5. นายกวีอยู่รุ่งเรือง ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice โครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบาก ในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ จากสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือ ประจำปี พ.ศ. 2566 6. นายชัยรัตน์ ตุลปัญญา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice โครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบาก ในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี พ.ศ. 2567
7. นางสาววริษา สาโพ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice โครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบาก ในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ
องค์ประกอบที่ 4 คณะกรรมการสถานศึกษา มีคณะกรรมการสถานศึกษา มีผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆ มีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้ชี้แจง อธิบายทำความเข้าใจ ได้เสนอแนะแนวคิดการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต่อคณะกรรมการสถานศึกษา อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และมีการรายงานผลการปฏิบัติงานต่อคณะกรรมการ ส่งผลให้คณะกรรมการสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติตนอย่างเป็นเหตุเป็นผล พอประมาณกับศักยภาพของตน เช่น นายสุชาติ บุญมา ประธานคณะกรรมการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา สกร ระดับอำเภอแม่วาง เป็นต้นแบบของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นายคชน บุญชูวิทย์ คณะกรรมการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา เป็นต้นแบบของการผู้นำเชิงคุณธรรมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเป็นกำลังสำคัญในการระดมทรัพยากร ในการขับเคลื่อนการปรับปรุงศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สกร ระดับอำเภอแม่วาง ด้านที่ 2 ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่ 1 อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่วาง มีอาคารสถานที่ที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เพียงพอ มีความพร้อมเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ เช่น อาคารสำนักงาน อาคารห้องสมุดประชาชน และอาคารสกรระดับตำบลทั้ง 5 แห่ง รวมถึงศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง ทั้ง 5 แห่ง ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของผู้เรียน ในทุกระดับ ตลอดจนใช้ในการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยให้แก่ผู้เรียนกลุ่มเป้าหมาย ชุมชน ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ครบทั้ง 4 ฐานการเรียนรู้ มีแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ จัดแสดงไว้ที่ศูนย์รวมข้อมูล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแผนการป้องกันภัยพิบัติ เช่น การจัดแผนเผชิญเหตุอัคคีภัย อุทกภัย แผ่นดินไหว และโจรกรรมออนไลน์ โดยครูและผู้เรียนมีส่วนร่วมในการดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อม อาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ชุมชน หรือหน่วยงานภายนอกอื่น ๆ ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำให้ได้รับการยกย่องให้เป็นสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ปีที่ 4 ติดต่อกัน
องค์ประกอบที่ 2 แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และหรือกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่วาง จัดทำโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และสภาพแวดล้อมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีฐานการเรียนรู้ภายในสถานศึกษาที่เหมาะสมกับสภาพบริบท และสอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา แหล่งเรียนรู้ต่างๆ มุ่งเสริมสร้างผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ในด้านมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ เป็นพลเมืองดี สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา มีวิทยากรรับผิดชอบประจำฐานการเรียนรู้ ที่สามารถอธิบายความรู้ได้อย่างถูกต้องชัดเจน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถวิเคราะห์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ถอดองค์ความรู้ 2 3 4 3 4 และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และครูแกนนำหรือเจ้าของแหล่งเรียนรู้ เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ และเรียนจากสภาพจริง มีการสำรวจความพึงพอใจ การเข้ารับบริการฐานการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้สำหรับปรับปรุงพัฒนาทั้งด้านสถานที่ วิทยากร สื่อ และกระบวนการจัดกิจกรรม
ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาแหล่งเรียนรู้ ไปปรับใช้ และนำไปพัฒนาตนเอง ให้มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ 1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่วาง มีการวางแผนในการสร้างเครือข่าย การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และผู้เรียนแกนนำได้เข้าศึกษาดูงาน ศูนย์เรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเตรียมความพร้อมรับการประเมินเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ของกศนอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ และกศนอำเภอลี้จังหวัดลำพูน และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีการจัดทำ MOU ระหว่างสถานศึกษา ได้แก่ สกรระดับอำเภอสันป่าตอง และสกรระดับอำเภอแม่วาง เป็นพี่เลี้ยงในการพัฒนาให้สถานศึกษาขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่สกรระดับอำเภอดอยหล่อ จากการศึกษาดูงานดังกล่าว สถานศึกษาได้ดำเนินการพัฒนางานตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในด้านการพัฒนาบุคลากร สภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ การทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และทุกระดับชั้น จัดทำนวัตกรรม ทำให้มีความพร้อมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมเป็นแหล่งศึกษาดูงาน และเป็นแกนนำเครือข่าย ขยายผลสู่สถานศึกษาใกล้เคียง
องค์ประกอบที่ 2 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหรือหน่วยงานภายนอก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่วาง มีความสัมพันธ์อันดีกับภาคีเครือข่ายในชุมชน และหน่วยงานภายนอก สามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้จนได้รับการยอมรับ และเห็นผลสำเร็จเชิงประจักษ์หลายหน่วยงานด้วยกัน อาทิเช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่วาง ร่วมกันจัดทำโครงการอาหารเพื่อความมั่นคง บริษัทซันสวีทจำกัดมหาชน ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับสกรระดับอำเภอแม่วางในการจัดทำหลักสูตรการปลูกข้าวโพดหวาน มีวิทยากรและสถานที่แหล่งเรียนรู้ KC Farm ให้เป็นฐานการเรียนรู้ยิ้มสวยอิ่มรวย การปลูกข้าวโพดหวาน มูลนิธิ MOA ไทย ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในระดับกรม กับกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในการจัดกระบวนการเรียนรู้หลักสูตรเกษตรธรรมชาติ MOA ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาตั้งแต่ปีพศ
2562 จนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้สกรระดับอำเภอแม่วาง มีหลักสูตรรายวิชาเลือก วิชาเกษตรธรรมชาติ MOA ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และกลุ่มประชาชนทั่วไป ได้ขยายผลการเรียนรู้การทำเกษตรธรรมชาติ MOA ส่งผลให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่วาง ผ่านการประเมินพื้นที่เป็นพื้นที่เกษตรกรระยะปรับเปลี่ยนจำนวน 28 ราย และผ่านการประเมินพื้นที่เป็นพื้นที่เกษตรธรรมชาติ MOA จำนวน 10 ราย ได้ร่วมจัดกิจกรรมในการส่งเสริมสนับสนุนหมู่บ้านพันตน หมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งปิ อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ จนได้รับการประกาศให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขระดับจัง
ในการดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สกรระดับอำเภอแม่วาง โดยได้จัดทำระเบียบการติดต่อศึกษาดูงาน หลักสูตรละ 1 วัน โดยมีค่าใช้จ่ายดังนี้ ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่ม คนละ 35 บาทต่อมื้อ ค่าอาหารกลางวัน คนละ 70 บาทต่อมื้อ อาหาร 2 อย่าง ค่าวัสดุฝึก 1. ฐานการเรียนรู้ยิ้งสวย อิ่มรวย การปลูกข้าวโพดหวาน ชุดละ 500 บาทต่อกลุ่ม 2. ฐานการเรียนรู้อาหารบนดินกินได้ทั้งปี ชุดละ 300 บาทต่อกลุ่ม 3. ฐานการเรียนรู้ขยะลดโรค ชุดละ 300 บาทต่อกลุ่ม 4. ฐานการเรียนรู้ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ชุดละ 20 บาทต่อคน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่วาง มีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ที่จะพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นกรอบในการพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นแหล่งศึกษาดูงานสำหรับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนผู้สนใจ ได้เรียนรู้การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างรอบด้าน อันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป